ที่เห็นอยู่ในมือผมนะครับสีดูเหมือนทองนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทองคำนะครับ จะเป็นพระที่จะมาชมวันนี้ ดูคุณสมบัติพิเศษนะครับหากดูจากองค์พระนะครับพระเนี่ยเป็นลักษณะพุทธศิลป์นะแบบ นะครับสุโขทัยเชียงแสนนะครับ เหมือนกับเป็น ก้อนสีเม็ดสีเขียวๆนะครับที่เห็นตรงนี้นะครับ ที่ติดอยู่องค์พระนะครับ ก็เลยน่าสนใจนะครับมีหลายจุดด้วยนะครับบริเวณนี้ก็ใช่นะครับ ฝังไปเลยนะครับ อันนี้ สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะวันนี้อยู่ที่อดีสแกนนะครับ ต้องบอกทุกท่านว่าพระที่ท่านส่งมาตรวจอดีสแกนนะครับทุกองค์นะครับผมก็ได้ดูหมดนะครับเพื่อวันนี้เนี่ยมีองค์หนึ่งนะครับที่ ทดสอบมาแล้วเนี่ยดูกับคุณสุภชัยคุณสุภชัยก็บอกอาจารย์อันนี้น่าสนใจนะครับน่านำมาให้ทุกท่านได้ เรียกว่าได้ชมแล้วกันนะครับพระที่เราจะชมในวันนี้นะเป็นพระที่นะครับ อาจจะเรียกว่าเป็นทองดอกบวบก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นเนื้อทองเหลืองโดย 100% นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับแต่ความพิเศษขององค์พระนะครับ เวลาดูเนี่ยเราดูเหมือนทองนะครับแต่ว่าที่ผิวเนี่ยนะครับ มีมวลสารอื่นประกอบด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปชมดูนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมก็ยังไม่เจอในพระองค์อื่นเหมือนกันนะครับและต้องพูดตรงๆว่าผมเองก็ไม่ทราบเจ้าของพระด้วยนะครับอย่างที่บอกครับว่ามาตรฐานในการตรวจนะครับ ผมเองเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับว่าพระเป็นของใคร มาดูในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือดูค่าต่างๆแล้วก็ นะประเมิน เนื้อหาขององค์พระเองนะครับแล้วก็ค่อยสรุปนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราลองไปชมนะว่าพระที่ท่านจะเห็นเนี่ยนะครับ ที่ดูเหมือนบางท่านอาจจะเรียกว่าพระทองคำก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่นะครับเอาเป็นนี้แล้วกันนะครับในส่วนผมก็เรียกว่าเป็นทองดอกบัวแล้วกันนะครับว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับการศึกษานะครับก็จะได้เห็นถึงแนวทางอนุรักษ์แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนนะเรียนรู้นะครับในสิ่งที่ มากหรือนอกเหนือจากสิ่งที่เราไม่รู้นะครับก่อนที่เราจะตีว่าเก๊นะครับเดี๋ยวไปชมนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือผมนะครับสีดูเหมือนทองนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทองคำนะครับ จะเป็นพระที่จะมาชมวันนี้ ดูคุณสมบัติพิเศษนะครับหากดูจากองค์พระนะครับพระเนี่ยเป็นลักษณะพุทธศิลป์นะแบบ นะครับสุโขทัยเชียงแสนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีสิงห์สองพาดมาก็จะเข้ากลุ่มพิมพ์เสียดมนะครับอันนี้ก็ไม่เข้านะครับแล้วก็มีแข้งสันเนี่ยชัดเจนนะครับ เห็นไหมมิตินะครับฐานเขียงนะมีร่องรางน้ำเล็กๆนะครับ พระนะครับ ก็มีการหล่อนะครับแล้วก็มีรอยตะไบด้วยนะครับ นี่นะครับในองค์พระนะครับ นี่เห็นไหมครับมีรอยแต่งนะครับ ลบมุมลบคมนะครับพอสมควรนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับผิวผนังซุ้มเนี่ยก็คือมีรอยเหี่ยวย่นในรูปแบบของโลหะนะครับในการหลอมนะครับ อันนี้เราจะมีรายละเอียดพิเศษอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรา ไปชมดูนะครับ ครับก็สำหรับพระองค์นี้นะครับที่ให้ดูอย่างที่คุยตอนต้นแล้วนะครับว่า มีความพิเศษนะครับ เนื้อเนี่ยเราเห็นเนี่ยแน่นอนเราดูเป็นลักษณะทองเหลืองนะครับแต่ว่าที่จะให้ดูก็คือว่าในพระองค์นี้นะครับ เราพบมวลสารด้วยนะครับที่มีอยู่ในองค์พระนะครับ เนี่ยมันมีการตั้งใจจะใส่นะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นก้อนเขียวๆบริเวณนี้นะครับ ขาวๆเนี่ยเหมือนเป็นมวลสารนะครับ แล้วก็ จุดดำๆเนี่ยเป็นลักษณะดำแบบโลหะนะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับก็มีด้วยนะครับ ซึ่งองค์พระเนี่ยมีการแต่งนะครับมีการตะไบแต่งนะครับเราก็เห็นอยู่นะเพียงแต่ว่าจะให้ดูว่า มีองค์ประกอบอื่นนะพิเศษนะครับ ให้ดูตรงก้อนตรงนี้นะครับ เหมือนกับเป็น ก้อนสีเม็ดสีเขียวๆเนี่ยนะครับที่เห็นตรงนี้นะครับ ที่ติดอยู่องค์พระนะครับ ก็เลยน่าสนใจนะครับมีหลายจุดด้วยนะครับบริเวณนี้ก็ใช่นะครับ ฝังเลยนะครับ อันนี้ ดำนี้อาจจะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับผมมีเจอแร่เหล็กอยู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับนี่ก็เป็น ผงลักษณะสีเหลืองนะครับที่ติดอยู่ที่เนื้อนะครับ เหมือนดินสอเหลืองนะครับใช้คำนั้นเลยนะครับ นี้เป็น กลุ่มประมาณแร่เหล็กนะครับที่ปกติเรามีเจอในองค์พระนะครับแล้วก็มีเจอในนี้ด้วยนะครับ นี้ให้ดูความพิเศษขององค์นี้นะครับ ที่มี มวลสารอยู่ที่องค์พระนะครับ บางทีเราก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับแต่ก็เห็นอยู่นะครับ ด้านนี้นะครับก็ใช่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ให้ดูแบบ เป็นของ FC ที่จะมาตรวจนะครับ แล้วเราก็จะพบนะครับว่ามีธาตุที่เป็นกลุ่มที่มีสีต่างๆนะครับเหมือนที่เราเคยตรวจเจอเนี่ยก็ พบอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับเป็นที่น่าสนใจมากนะครับว่า อย่างนี้นะครับเราเจอเนี่ย เป็นก้อนสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับ ก็คล้ายๆกับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ เหมือนกับว่าในระหว่างการหลอมนะครับก็มีใส่ด้วยหรือเปล่านะนี่ก็ใช่นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับในพระที่เป็นโลหะเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่มีเหมือนกันนะครับมีเจออยู่นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ บริเวณนี้นะครับเนี่ย นะครับเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับ เป็นสักก้อนหรือสักผงหนึ่งเนี่ยที่มีใส่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เจอเยอะเหมือนกันครับ ดูที่ผิวนะครับ อย่างที่บอกครับว่าจริงๆทำโลหะ นะครับ ไม่ใส่ก็ได้แต่องค์นี้เพลินเจอนะครับ ด้านล่างนี่คือรอยแต่งนะครับรอยแต่งนะครับใบนะครับ ก็ถือว่ามีความพิเศษนะครับมีความพิเศษ นะครับ อันนี้มาแลกเปลี่ยนนะเป็นของ นะครับสมาชิก FC ที่เอาพระมาตรวจนะครับ เราก็พบ เหล่านี้นะครับ แต่หากดูอย่างอื่นเราก็เห็นได้ว่า ไม่จำเป็นจะต้องปูนเปลือกหอยครับโลหะคือทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านความร้อนมาการหลอมเนี่ยก็มีการหดตัวนะครับ กันหมดนะครับแม้แต่ผิวของพระองค์นี้ก็มีลักษณะเนี่ยมีการยุบมีการหดอันนี้คือปกตินะครับ แล้วนี่เราก็เห็นชายจีวรนะครับชัดเจนนะครับอันนี้ดูรวมๆนะครับ โอเคนะครับ ลองทดสอบนะแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่ล้มมาเลยนะครับ ก็ไม่ถึงกับพุ่งนะครับแปลว่ามีส่วนผสมของเหล็กอยู่ด้วยนะครับ ส่วนพิมพ์ผ้าก็เป็นลักษณะพุทธศิลป์เป็นพิมพ์แบบหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับตรงนี้ นะครับเป็นของ นะครับ FC ที่มาตรวจนะครับเดี๋ยวลองดูค่าอย่างอื่นดูบ้างครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับในองค์พระ สำหรับค่านะครับเราจะพบว่าทองแดงนะ copper เนี่ย 64% สูงนะครับ มี zinc สังกะสี 33% จริงๆถ้าปิดเท่านี้เท่ากับเป็นทองเหลืองแล้ว ในปัจจุบันนะครับถ้าเอาทองเหลืองเนี่ยเขามาทำเนี่ยเราจะไม่เจอค่าอื่นเพราะแยกได้หมดนะครับที่เราเจอเนี่ยเราเจอตินเนี่ยก็คือดีบุกนะครับ แล้วก็มีอาร์เซนิกอาร์เซนิกนี่คือสารหนูปกตินะครับวัตถุ ที่เป็นยุคโลหะตั้งแต่สำริดโบราณเนี่ยหลายพันปีก่อนนะครับ เวลาเรามาตรวจเนี่ยเราจะเจอตัวอาร์เซนิกหรือสารหนูนี่แหละนะครับทุกที่นะครับ ในวัฒนธรรมในยุโรปก็เจอนะครับในไทยก็เจอ สาเหตุเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการกรองพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่อาร์เซนิกเจอเนี่ยเรามีกลุ่มที่เป็นตะกั่วโบราณอย่าง lead เนี่ยตะกั่วโบราณก็มากับพร้อมกับอาร์เซนิกนะครับอาร์เซนิกเยอะด้วยนะสารหนูเยอะมีเงินผสมด้วยนะครับ มีเหล็กอยู่ด้วย 0.3% นะครับฉะนั้นเนี่ย เท่ากับว่ากลุ่มนี้ถ้าจะเข้ากลุ่มเนื้อนวะอาจจะมีโลหะอื่นอีกนะครับไม่ใช่เป็นกลุ่มที่เป็นทองเหลืองบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่ามีอื่นๆอีกมากมายแล้วก็มีสิ่งที่ทำให้เห็นว่า มีธาตุที่เรามักจะเจอนะครับ ใน การหลอมโบราณเนี่ยก็คือตัวอาร์เซนิกเนี่ยเยอะนะครับ อย่างน้อยช่วงนั้นเนี่ยนะครับในการหล่อโลหะต่างๆเนี่ยก็มีการนำดีบุกเข้ามาผสมด้วยนะครับมีตะกั่วมาด้วยซึ่งดีบุกตะกั่วนะครับเป็นของที่เจอนะครับกับวัตถุ มงคลนะครับที่เป็นโลหะโบราณของไทยเยอะแยะเลยนะครับ ในพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยเราก็เจอนะครับ พระเนื้อตะกั่วถ้ำช้าก็เจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาโบราณนั้นเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็พบว่าเอาละไม่ใช่พระทองเหลืองสมัยใหม่แน่นอนไม่ต้องมีแค่นี้ นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่น่าอนุรักษ์องค์หนึ่งเลยนะครับ นี้นะครับผมทดสอบนะครับอยู่ที่ดีสแกนคุณสุภชัยเนี่ยรบกวนคุณสุภชัยนะครับ ได้ทดลองนะครับ น้ำหนักนะครับลองดูนะเผื่อท่านไหนมีนะครับองค์นี้ 31.05 กรัมนะครับ เดี๋ยวดูความถ่วงจำเพาะนะครับ ว่าจะไปเข้าในกลุ่มไหนนะครับเข้าในกลุ่มไหน อันนี้เราชัดเจนนะครับเราสามารถดูรู้เลยว่ามีทองหรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อกี้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์แล้วเนี่ยไม่เจอทองนะครับ บางท่านบอกให้ทองอยู่ด้านในหรือเปล่า ก็จะไม่มีนะครับมันก็ต้องดูนะครับเดี๋ยวดูความถ่วงจำเพาะนะครับ 8.38 อันนี้อยู่ในกลุ่มของทองเหลืองนะครับอยู่ในกลุ่มทองเหลือง ครับเพียงแต่ว่ามีธาตุอื่นผสมอยู่ด้วยนะครับไม่ได้มีแต่เฉพาะคือทองเหลืองนะครับมาจาก นะครับทองแดงนะครับกับสังกะสีนะครับกับซิงค์นะนั่นคือทองเหลืองนะครับ องค์นี้ก็ถือว่ามีองค์ประกอบธาตุอยู่จำนวนมากครับฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ทองเหลืองใหม่แน่นอนนะครับครับ หลังจากที่ได้ชมกันแล้วนะครับอย่างที่บอกครับ เบื้องต้นเนี่ยเวลาท่านมีพระอยู่ที่บ้านหลายท่านก็ต้องตีบอกโอ้นี่พระทองคำแน่นอนครับซึ่งจริงอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะเป็นทองคำเราก็ต้องมาเช็คนะครับก็คือองค์นี้ไม่ใช่ทองคำแต่ว่าคุณค่าเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ด้อยกว่าเอามูลค่าอย่าไปเทียบนะครับ คุณค่าคือเป็นพระที่พูดง่ายๆนะครับเป็นพระเก่าแน่นอนแล้วนะครับสร้างในยุคนั้นแน่นอนเพราะว่าเทคโนโลยีการสร้างเนี่ยนะครับทั้งธาตุต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นธาตุที่มีในปัจจุบันไม่ใช่แบบไปซื้อทองเหลืองแล้วมาหล่อนะครับอันนี้ไม่ใช่ และยังคงความเงางามด้วยนะครับอย่างแม่เหล็กนะครับที่เราทำเนี่ย 4,500 เกาเนี่ยเป็นทองเหลืองแท้ๆเลยนะครับใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยหมองนะครับแต่พระกลุ่มนี้เนี่ยไม่หมองนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคโบราณที่เขาทำพวกกลุ่มที่เรียกว่าทองดอกบวบนั่นแหละครับ และที่สำคัญเนี่ยเราเจอมวลสารนะครับอยู่ที่ผิวพระด้วย มีทั้งแร่เหล็กนะครับมีทั้งกลุ่มที่เป็นหินดินหยกเขียวนะครับอัญมณีเนี่ยก็มีอยู่ด้วยอันนี้นะครับถือว่าไม่ทราบว่าของท่านใดนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับส่งมาตรวจเนี่ยแล้วเราก็เลือกเอามานะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็ถือว่ามีคุณค่าในตัวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอยากให้ทุกท่านให้ความสำคัญนะครับกับกระบวนการการศึกษานะครับมากกว่าการเดานะครับหรือการปฏิเสธโดยที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ทดลองหรือเราอาจจะไม่มีความรู้หรือไม่เคยเจอ นะครับในพระองค์นั้นซึ่งตรงนี้เนี่ย SD Scan นะเปิดให้ทุกท่านนะครับได้สามารถที่จะเรียนรู้ดูผ่านคลิปไปก่อนนะครับแล้วก็หากมีการเปิดอบรมอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดครับสวัสดีครับ